สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยมาทานไข่ต้ม ปลาทูทอดนะคะ แล้วก็ไข่เจียวชะอมนะคะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้านะคะ ข้าวเหนียวนะคะ อันนี้เป็นอาหารกลางวันของครัวไทยมาทานกันนะคะ ขอ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ประเทศไทย เอฟ ซี ในช่องมาทานกันนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เป็นตาแซ่บนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ มาทานกันนะคะกับครัวไทยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ประเทศไทย เอฟ ซี ในช่องที่มาชมช่องครัวไทยนะคะ น่าทานมาทานกับครัวไทยนะคะ เป็นตาแซ่บนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ช่วงนี้ครัวไทยก็ตอบคอมเมนต์ช้านะคะ แต่ครัวไทยก็ตอบทุกท่านนะคะ จะได้ตอบนะคะ ครัวไทยไปทำงานข้างนอกนะคะ เลยไม่มีเวลาตอบ เอฟ ซี เท่าไหร่นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ อาหารบ้านๆ อาหารแซ่บๆนะคะ เป็นตาแซ่บทานกับข้าวเหนียวนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มาทานกันนะคะ อาหารบ้านๆ ไข่เจียวชะอม ปลาทูนึ่งทอด ไข่ต้มนะคะ ทานไข่ต้มวันละสองฟองได้นะคะ จะมีโปรตีนครบนะคะ แล้วก็ เอ่อ น้ำพริกปลาร้าใส่มะกอกด้วยนะคะ ใส่ลูกมะกอกด้วยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ อาหารอร่อยๆนะคะ เป็นตาแซ่บนะคะ อาหารพื้นบ้านนะคะ มาทานกันนะคะ เป็นตาแซ่บค่ะ มาทานกับครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ซีต่างประเทศซีในช่อง แล้วทีทั่วโลกมาทานกับครัวไทยนะคะ เป็นอาหารแซ่บๆเพื่อสุขภาพนะคะ มาทานกันนะคะ ไข่ต้มไข่เจียวนะคะ ปลาทูนึ่งทอดนะคะ และน้ำพริกปลาร้าใส่มะกอกเลยนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ เป็นตาแซ่บค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวครัวไทยจะจบลงแล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทย ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ